ดูดวงชาวราศีเมษ ดูดวงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ท่านเคยขอกับเทวดาไว้ นะครับผมเทวดาให้แล้วครับสิ่งที่ท่านขอไว้นะครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ตกตำแหน่งถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งที่คุณขอไว้ตั้งแต่วันที่นะครับที่ผ่านมาแต่ในวันนี้ถึงวันที่ 7เนี่ยในโชคชะตาของท่านจะเปิดในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ท่านขอไว้จะเริ่มดีขึ้น นะผมเทวดาให้แล้วคุณขออะไรไว้ล่ะทำให้บางคนก็ขอรางวัลที่ 1 เลขเสี่ยงนำโชคนำพาซึ่งความประสบเร็จบางคนขอในสิ่งที่ใช่ขอแฟนขอแต่งงานขอรถขอบ้าน เราเทวดาให้แล้วในโชคชะตาของท่านแล้วผมวันที่ 1เป็นยังไงถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในวันนี้ตกตำแหน่งเป็นวันที่ดีที่ท่านพร้อมที่จะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆสิ่งที่เทวดามอบให้แก่ท่านท่านถือดาบตั้งขึ้นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาเป็นยังไงบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นในวันที่ 1 เมษายนนี้เทวดาบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครับตกตำแหน่งอะไรครับ King of Wands บ่งบอกได้เลยว่าเทวดาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของท่านแล้วในวันที่ 1 ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดในวันที่ 1 เมษายนนี้ครับในวันที่ 2 เป็นยังไงตกตำแหน่งเทวดาส่องแสงตะเกียงทอง จะส่องแสงสว่างให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ท่านขอหรือวาดฝันเอาไว้ แล้วคุณจะได้พบได้เจอกับอะไรบางอย่างมันเขาเรียกว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล จังหวะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้คุณจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆ นะผมเป็นวันที่ดีธุรกิจการงานการเงินชะตาชีวิตความรัก จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจังหวะดีๆถือว่าวันที่2เนี่ยเป็นโอกาสที่จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าอยากจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานทำได้ไหมได้เลยถ้าอยากจะทำนะเพราะว่าเป็น ตกตำแหน่งการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้จะได้พบกับแสงสว่าง นะผมวันที่2ถือเป็นวันที่สำคัญวันที่3ล่ะ นะผมตกตำแหน่งได้รับข่าวดีสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้จะได้รับข่าวดี นะผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าสิ่งนี้กำลังที่จะเข้ามาในโชคชะตาในวันที่3เพราะฉะนั้นข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา และคุณจะได้ค้นพบได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆ ไม่ว่าจะไปสอบไล่สอบจงหวนก็ได้เป็นที่หนึ่งละทีเนี้ยจะไปต่อปริญญาด็อกเตอร์ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะผมก็ไปติดต่อการงานการค้าก็จะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีตลอดทั้งวันในวันที่3นะครับในวันที่4เป็นยังไงเอาเปิดดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะวันที่4ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระวังครับ การชิงไหวชิงพริบเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ ในโชคชะตานี้ท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพื่อจะได้สิ่งที่ท่านต้องการมา ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายแต่ให้หลบหลีกกับใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งแล้วกัน ครับดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งนะเป็นวันที่ดีของท่านวันที่4แต่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมถ้าท่านไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ท่านก็อยู่เฉยๆแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ท่านถนัดเป็นอย่างมาก ครับข้าพเจ้าเป็นคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเก่งพอตัวก็ลุยเลยครับ ในโชคชะตา ครับผมในวันที่5เป็นยังไงเอาตกตำแหน่งอะไรเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น วันที่5ตกตำแหน่งบุญนะครับผมให้คุณไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา นะครับผมไปถวายสังฆทานวิหารทานธรรมทานถ้าเป็นไปได้เอาไว้ครบนะครับผมปล่อยกบปล่อยปลา นะครับปล่อยปลาไหลนะครับผมทำอะไรให้มันเกิดความคล่องตัวปล่อยสัตว์ทำบุญกุศลวาสนาเอาง่ายๆวันเนี้ย นะผมเพราะฉะนั้นท่านทำบุญกุศลวาสนาเข้าไป จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาและดวงชะตาจะเปิดเพราะวันนี้จะเป็นสัญญาณสัญลักษณ์แห่งทำให้ท่านนะผมดูดวงชะตาให้ท่านว่าดวงชะตาของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งที่ดีนะผมวันนี้เป็นสัญญาณถ้าดีวันนี้ก็ดีตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือน นะผมเพราะฉะนั้นค่อยๆประดิษฐ์ประดอยทำสัญญาณสัญลักษณ์วันดีเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นวันนี้หมอซันแนะนำให้ท่านไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาไปถวายสังฆทานเพื่อจะได้ดีตลอดยาวๆกันทั้งเดือน ครับผมวันที่6เป็นยังไงเอาดูไพ่เปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ครับผมวันที่6เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าครับประเดประดังเพราะฉะนั้นวันนี้หลบหลีกเกี่ยวกับการปะทะ กับใครบางคนอย่าไปพูดคุยอย่าไปพูดส่อเสียดกลั่นแกล้งในโชคชะตาอาจจะทำให้ท่านพลาดพลั้ง ครับถึงขั้นโดนบูลลี่โดนขับไล่โดนกลั่นแกล้งเพราะฉะนั้นเราไม่มีอันควรที่จะมีศัตรูกับใครในวันนี้แล้ววันที่6อยู่เงียบๆนะอย่าไปเจรจาพาทีหรือจะต่อรองกับใครยังไม่ต่อรอง นะครับ ทำให้ตัวเองสุขสมสมหวังดังใจหมายแค่นี้พออยู่เงียบๆนั่งดูโทรทัศน์ไปก็ได้ครับทำใจสบายๆไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใคร นั่งอ่านหนังสือนั่งเที่ยวนะท่องเที่ยวครับทำอะไรก็ให้รู้สึกว่าเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตอย่าเพิ่งไปเครียดอะไรมากมายในวันที่6ครับผมวันที่7เป็นยังไง นะวันที่ 7 ต้องตั้งมั่นนิดหนึ่งอย่าล้อเล่นกับชีวิต ตกตำแหน่งอะไรครับ พระราชาถือดาบ ผมบอกถึงความตั้งมั่นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดนะวันนี้ต้องเต็มกำลังเลยนะครับต้องซีเรียสมากนิดหนึ่ง นะผมจะทำอะไรรีบทำอย่ารอช้า จะติดต่อการงานการค้าลุยเอาให้มันจบ นะครับจะรีบทำงานนะครับแจ้งข่าวถึงข่าวดีข่าวร้ายกับเจ้านายบอกไปเลย นะผมไม่ต้องกลัวนะผมเพราะฉะนั้นดวงนี้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนิดหนึ่งในวันนี้ นะผมในวันที่8นะผมเป็นยังไงนะครับขอให้เพิ่มอีกหนึ่งวัน นะตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งไฮเบอร์เพน ครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลว่าดวงนี้มีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดแปลว่าดวงชะตา นะผมเทวดาเข้าข้างสนับสนุนท่านอยู่ นะผมดวงชะตายังตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านจะรีบทำอะไรใจมันเล่าร้อน ครับใจท่านมันเล่าร้อนอยากพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี พร้อมที่จะไฟกับใครบางคนครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นวันนี้ถ้าท่านจะติดต่อเจรจาการค้าท่านอาจจะชนะ นะครับผมอาจจะชนะ เพราะว่ามันมีพลังอยู่ในตัว พลังฮึกเหิมนั่นเองครับมีจิตใจที่ฮึกเหิมในวันนี้ ครับผมจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้ดีนะครับ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ